เวทนานุปัสสนา มีที่สุด คือจะเห็นกายเป็นก้อนทุกข์ทั้งก้อนเพราะการเกิด ไม่มีส่วนไหนเลยของกายแม้เท่าปลายเข็มจะไม่เป็นเหตุแห่งทุกข์ และจะเห็นจิตเป็นกองทุกข์ เพราะการคิดปรุงแต่ง เมื่อเห็นทุกอย่างชัดเจนแบบนี้ จิตจะไม่ปรารถนาความสุขใดๆอีกเลย เพราะทราบชัดแล้วว่า สุขและทุกข์แท้จริงคือสิ่งเดียวกัน เพราะไม่ละกามสุขในชาติก่อน จึงต้องมาเกิดในกามโลก มีอัตภาพเป็นมนุษย์ในชาตินี้ หากชาตินี้ยังยินดีในกามสุขอยู่อีก ก็จะต้องเกิดใหม่ในกามโลก เพื่อเสวยทุกข์เหมือนชาตินี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกจนหาที่สุดไม่ได้ เมื่อจิต เห็นทุกข์ว่ามีสาเหตุ มาจากความเกิดและความยินดีในสุขแล้ว จะมีสิ่งเกิดขึ้นตามมาสองอย่างคือ หนึ่ง จิตจะเข้าสู่ทางสายกลางคือสุขก็ไม่ยินดีทุกข์ก็ไม่รังเกียจ ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับจิตในกาลก่อน ที่ตลอดชีวิตต้องเหนื่อยยากสารพัดทั้งกลางวันและกลางคืน ทั้งชีวิตไม่เคยได้หยุดพักอย่างแท้จริงเลย เพราะต้องทำสองอย่างตลอดเวลา คือแสวงหาความสุขอย่างหนึ่ง และคอยวิ่งหนีความทุกข์อย่างหนึ่ง ไม่ต่างอะไรกับชาวบ้านชายป่า ที่ต้องเข้าไปหาของป่าในดงเสือ ไม่เข้าไปหาของป่าก็ต้องอดตาย ครั้นเข้าไปหาของป่าก็กลัวเสือกัดตาย ฉะนั้นเมื่อชีวิตหยุดแสวงหาความสุข และหยุดวิ่งหนีความทุกข์แล้ว เหมือนชาวบ้านชายป่ามีอาชีพใหม่ทำไม่ต้องเสี่ยงชีวิตไปหาของป่าในดงเสือแล้ว จงตรองดูเถิดว่าจะมีความสุขสักเท่าใดเป็นความสุขชนิดใหม่ที่ไม่เคยพบมาก่อน ในเรื่องสุขและทุกข์นี้ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน เมื่อเราหยุดต้องการความสุข ความสุขกลับเกิดขึ้นในจิตอย่างล้นเหลือ เมื่อเราหนีทุกข์ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น กลับเป็นเพียงความรู้สึกเฉยๆคงคล้ายกับนักปราชญ์ทางศาสนาท่านหนึ่งเคยกล่าวว่า ความรักก็เหมือนเงาเมื่อเราวิ่งตามมันจะวิ่งหนีแต่เมื่อเราวิ่งหนีมันจะวิ่งตาม เมื่อมัชฌิมาปฏิปทาหรือการดำเนินทางสายกลางเกิดขึ้นแล้ว จะรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นของง่าย อีกทั้งก้าวหน้ารวดเร็วด้วยและเบาสบายมากด้วย เหมือนคนเดินทางตัวเปล่าซึ่งต่างจากการปฏิบัติธรรมของผู้ที่ยังไม่เข้าสู่ทางสายกลาง จะรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมเป็นของหนักต้องทุ่มเททั้งความพยายามความอดทนและความก้าวหน้าก็เป็นไปอย่างช้าๆ เหมือนคนเดินทางแบกสัมภาระพรุงพรัง เพราะเหตุนี้แหละ ที่ทำให้นักปฏิบัติธรรมจำนวนไม่น้อยละทิ้งการปฏิบัติธรรม เพราะรู้สึกว่าปฏิบัติธรรมไปก็เปล่าประโยชน์ อยู่บ้านทำบุญแบบชาวโลกทั่วไปดีกว่า สอง จิต จะเข้าสู่กระแสโลกิยมรรค คือมรรคแปดแบบปุถุชนก่อน ยังไม่เข้าสู่กระแสโลกุตตรมรรคอันเป็นมรรคของอริยะ เพราะความเห็นแจ้งอริยสัจยังไม่เกิด สัมมาทิฏฐิยังไม่สมบูรณ์ มรรคแปดของปุถุชนจะเป็นอย่างนี้ หนึ่ง เมื่อเห็นทุกข์และเหตุของทุกข์แล้ว ชื่อว่าจิต มีความเห็นถูกต้องแล้ว นี้เรียกว่า โลกิยะสัมมาทิฏฐิ สอง เมื่อเห็นทุกข์และเหตุของทุกข์แล้ว การตั้งใจละกามและอกุศลได้เกิดขึ้นตามมา นี้เรียกว่าโลกิยะสัมมาสังกัปปะ สาม เมื่อตั้งใจจะละกามและอกุศลทั้งหลายแล้ว จึงระมัดระวังเรื่องคำพูดมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้กามและอกุศลเกิดขึ้นเพราะคำพูด นี้เรียกว่าโลกิยะสัมมาวาจา สี่ เมื่อตั้งใจจะละกามและอกุศลทั้งหลายแล้ว จึงระมัดระวังไม่ประพฤติชั่วเพื่อป้องกันไม่ให้กามและอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้น นี้เรียกว่าโลกิยะสัมมากัมมันตะ ห้า เมื่อตั้งใจจะละกามและอกุศลทั้งหลายแล้วจึงระมัดระวังการประกอบอาชีพมากขึ้น เพื่อป้องกันไม่ให้กามและอกุศลทั้งหลายเกิดขึ้น นี้เรียกว่าโลกิยะสัมมาอาชีวะ หก เมื่อตั้งใจจะละกามและอกุศลทั้งหลายแล้วจึงเพียรป้องกันทุกช่องทางไม่ให้กามและอกุศลเกิดขึ้น ถ้าเกิดขึ้นเพราะความอ่อนด้อยของสติ ก็พยายามละออกจากใจไม่รับไว้ นี้เรียกว่าโลกิยะสัมมาวายามะ เจ็ด เมื่อจิตผ่องใส ควรแก่การงานภายใน เพราะปราศจากกามและอกุศลทั้งหลายรบกวนแล้ว จึงภาคเพียรพัฒนาสติและปัญญาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอริยสัจ นี้เรียกว่าโลกิยะสัมมาสติ แปด ในขณะเพียรเจริญสติและปัญญา สิ่งที่ต้องทำควบคู่กันคือเจริญสมาธิ โดยมีวัตถุประสงค์สองอย่างคือ หนึ่ง เจริญสมาธิเพื่อเป็นกำลังของวิปัสสนา เพื่อให้การเจริญวิปัสสนาเป็นไปโดยต่อเนื่องไม่ขาดตอนเหมือนการวิ่งมาราธอน ไม่มีการหยุดพักจนกว่าจะถึงเส้นชัย ถ้าเปรียบวิปัสสนาเหมือนจอบเหมือนเสียม สมาธิก็เปรียบเหมือนด้ามจอบด้ามเสียม ที่ช่วยให้การขุดง่ายขึ้น และสำเร็จเร็วขึ้นด้วย ถ้าไม่มีสมาธิเป็นกำลังเสริม หรือไม่สามารถทำสมาธิได้บริบูรณ์ ย่อมไม่มีทางเป็นไปได้เลย ที่สติปัญญาจะปฏิบัติภารกิจสำเร็จ สอง เจริญสมาธิเพื่อเป็นวิหารธรรม หรือบ้านพักอันผาสุกของใจ สมาธิที่เป็นบ้านพักของใจ คือสมาธิระดับฌาน ตั้งแต่ฌานหนึ่งถึงฌานสี่ นี้เรียกว่า โลกิยะสัมมาสมาธิ